ไปแจ้งความ อ้าวแล้วเราจะเอาตังค์คืนได้ไงอ่ะ
ในกระเป๋ามีตังค์เท่าไหร่ป้า
เดี๋ยวตำรวจจะมาเอาไง
ในกระเป๋านี่ตำรวจมาแล้วตำรวจมาแล้ว
นี่
พี่ตำรวจคะ
สวัสดีครับ
เพื่อนพี่
พี่ตำรวจสวัสดีค่ะ
พี่ตำรวจพอดีเขาจะแจ้งความ พอดีเขาบอกว่าไปตามเขาหายเนี่ยตำรวจมาถามแล้ว
เท่าไหร่ครับป้ารัตนา
เอาเข้ามาใกล้เลยตำรวจเข้ามาแล้ว
ไอ้คนนี้เนี่ยเก็บในกระเป๋าน่ะ
เอา เฮ้ยคุณกล่าวใส่ร้ายคนนี้หรือเปล่า
ฟังไว้นะปากเร็วซามถ้ามันจะตายกันเร็ว
เอาแล้วคุณจะแจ้งความข้อหาอะไรเนี่ยตำรวจเขามาถามเนี่ย
มึงไม่ต้องปากจับยิ่งยิ่งหรอก
พี่ผมไปแจ้งความกลับเขาใส่ร้ายผม
ใส่ร้ายใช่ไหมครับ
พี่จับได้เลย พี่จับได้เลย
ฟังไว้นะเราพูดอย่างเรียบร้อยมันเร็วซ้ำนะพวกมันก็จะตายกันเร็ว
แล้วเขาเอากระเป๋าตังค์ตามเจ๊ไป
พี่เอากุญแจมือใส่มือเลย
ของเจ๊จริงนะ
อย่าไปฟังมันนะ
พี่
ซ้ำมาก
ตำรวจครับเขาไปขโมยหมูพ่อมาขายซื้อทองเนี่ย
อ้าวเหรอ
ไอ้นี่แต่งเรื่องดิฉันเป็นคน
เขาไปขโมยหมูพ่อมาขาย
เอาด่าต่อหน้าตำรวจเลยเนี่ย
มันเลวทรามกับฉัน
ต่อหน้าตำรวจ
นี่ดิฉันเป็นพยาบาล
ตรวจตรวจลายนิ้วมือเลยครับคุณตำรวจ
เฮ้ยนี่มันต่อหน้าตำรวจนะ
นี่แหละกูกล้าทำมึงอะ
เอา ตำรวจจับติดคุกเลย
เขาเห็นดีงามเพราะมึงไร้กาจต่อกู
พี่ตำรวจเชื่อเชื่อผม
ครับ
พี่ตำรวจเชื่อใครเชื่อใคร
ไม่ไม่ใช่ข้างบนด้วยข้างบนด้วย
พี่ชายก็เป็นตำรวจเหมือนกัน
ไม่ไม่แต่พี่เชื่อผม
นี่
พี่เชื่อใคร
ตำรวจหนูดูตำรวจข้างบน
พี่เชื่อผมใช่ไหมนี่นี่ป้าเขาเชื่อผมนะเขาอยู่ฝั่งผม
เออถึงมือก็ไปดึงไปเด็ดหน้ามึงหน้าควายอ่ะ
บอกไปเลยกระเป๋าตังค์พี่เก็บไว้ว่าของเจ๊จริงไหม
นี่ของหนูนะหนูไม่มีเลยเนี่ย
เอาสรุปตำรวจขโมยกระเป๋าตังค์เหรอ
มึงพวกมึงขโมยเขาเก็บให้กู
เอา
เอาให้ดิ
เอา เอาเฮ้ยเฮ้ย
นี่กระซิบอะไรกันน่ะ
แจ้งความเท็จนะครับ
กระซิบอะไรกันน่ะ
เฮ้ยเฮ้ยมีตำรวจอยู่นี่นะ ตำรวจเขาก็แจ้งความเท็จจับไปเลย
อย่าไปฟังพวกนั้นนะไอ้พวกนี้เลวทรามและย่ำ ชีวิตจริงฉันเป็นพยาบาลพี่ชาย
เฮ้ยจับตำรวจจับตำรวจทำไม
กูเคารพเขากูไม่ได้จิตใจเลวทรามเหมือนพวกมึง จำไว้นะ
ครับครับ
ดิฉันเป็นพยาบาล
ครับ
พี่โนดเป็นตำรวจ
ครับผม
ไอ้พวกนี้เป็นไอ้ไอ้ปากไอ้หน้าควาย
อ่าพอดีพี่ตำรวจไม่สบายตรวจสุขภาพเลยเขาไม่สบาย
เขาไม่สบาย
เขาอย่าชี้มาใช้คุณเลยไอ้พวก
ไม่อ่ะพี่เขาพี่ไม่สบายจริงใช่ไหม
เลวทราม
เนี่ยพี่ตรวจปอดให้เขาหน่อยเร็วป้าตรวจปอดให้พี่ตำรวจหน่อย
อย่าไปฟังเขานะเขาใช้งานคุณนะ
ครับครับ
เอาพี่พี่ครับจับรัตนาที
อุ้ยมาแล้ว
มาแล้วมาโวยวายนะ
ไม่ได้ครับพี่มาโดเขาเป็นตำรวจ
อ๋อ
ดีแล้วแหละ
เดี๋ยวให้พระลงโทษอย่างหนักเลยครับ
รอถึงนี่มานะตับตับตับเนี่ย
พี่ตำรวจแล้วจะเอาไงเนี่ยพี่ตำรวจ
สาวชอบ
แล้วจะเอาไง
พวกเดียวกันครับพวกเดียวกัน
อ้าว
อ้าวตายห่า
อ้าวเป็นพวกกับตำรวจเหรอพี่อ่ะ
จับแล้วพี่จับแล้ววะ
ป้า อะไรเนี่ยเป็นพวกกับตำรวจเหรอ
จับมือกับพี่เลย
เออ
เฮ้ยเป็นผู้หญิงจับมือตำรวจไม่ได้นะ
กูจับด้วยความเคารพกูไม่ได้จับอย่างปากอีพวกมึง
เฮ้ย
มีผัวแล้ว
มีผัวแล้วจับมือตำรวจได้ไง
ไอ้นี่แต่งเรื่องนะ
ไม่คุณจับจริงๆ เอาเอาเยอะเอาเยอะ
จับเขาเพราะกูเคารพเขา
เคารพ
จับอย่างที่ปากมึงคิดแล้วเพราะมึงโหดร้ายเป็นประจำในชีวิต
นี่ก็เคารพเหมือนกันเนี่ย
มึงไปเคารพควายหน่อย
หัวเราะทำไมอ่ะเคารพเนี่ยเคารพเหมือนกัน
เฮ้ยเฮ้ยอย่าเก่งแจ้งตำรวจจับเลยนะ
เอาแจ้งไปเลยจะจับมึง
ตำรวจครับพัฒนาด่าผมทุกวันครับ
อย่าไปเชื่อมันนะมัน
เอ้า
หมาดิฉันเป็นพยาบาลพี่ชายที่เป็นตำรวจก็คือพี่โนด
ชื่ออะไรบ้าง
มีชื่ออะไรบ้าง
มีพี่น้องชื่ออะไรบ้าง
รัตดาวัฒนาเดินในมาโนดรัตนาวัฒนาสายลุ่งพอสถานมาสะอิ่ง
เออถูกต้อง
สับเลยสับเลยเจ๊สับอีกที
พวกนี้เหรอร้ายกาจให้ตายเร็ว
สับให้สุด
พระสงฆ์ทำอย่างนี้ให้ดูเลย
เจ๊เจ๊เจ๊เวลา
พี่ตำรวจ
อย่างเงี้ย
และเขาชอบไปหาพระกลางคืนน่ะ
เออ
ไอ้นี่แต่งเรื่องดิฉันเป็นคนเรียบร้อยแต่ไอ้นี่หาหมาหาควายก็คือ
เนี่ยเมื่อคืนก็ไปหาพระไม่ได้หลับไม่ได้นอนชุดเมื่อวานไม่เปลี่ยนเนี่ยชุด
อ่า
ไอสัตว์สันดานนี่คือปากหมา
ๆโอ้
ป้าอาบน้ำยัง
ไม่ต้องมาถาม
โอ้
น้ำไม่ได้อาบแน่เลยเนี่ยชุดเมื่อวานเลย
ขอทีนี้รู้ยังดังหรือยัง
กินข้าวก็ไม่จ่ายตังค์
อ่า
ครับครับครับ
พี่โนดเป็นตำรวจไง
ครับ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 
ไม่ไม่ไม่
ไว้เนี่ย
เอามาคืนป้าเขาก่อน
มีเงินเท่าไหร่
เอาตังค์ที่ตำรวจค้นเลยค้นที่ตำรวจเลย
อยู่ที่ตำรวจ
ตำรวจเอาไป
ชี้ดิอย่างนี้มึงนี่ตายเร็ว
เอาก็ตำรวจเอาไปอ่ะ
มึงแต่งเรื่อง
แต่ได้ไงตำรวจเอาไป
ชีวิตจริงพี่โนดมีเพื่อนตำรวจ
พี่จับเข้าห้องขังเลย จับเลยเข้าห้องขัง
จับมันเลยค่ะ
เข้าห้องขังเข้าห้องขัง
แม่แม่
โอเคพี่
ดิฉันเป็นพยาบาล
ตำรวจนายผม
นี่สอนนี่ดูกับทุกคลิปเลยคลิป
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับพี่
เขาไม่รู้จัก
เอาถ่ายรูปหน่อยไหมครับพี่ถ่ายรูปกับแก
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายให้
ไม่เป็นไรดู
บ้านนี้แต่คนบ้านจะเย็บเสื้อผ้าพี่โนดเป็นตำรวจ
เจ๊สับให้ดูอีกครั้งหนึงนะเดี๋ยวให้พวกนั้นได้รู้เจ๊เรามีคาถาแรงพระสงฆ์จะต้องเล่นแน่แน่อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวนะสับให้มันเลยสับแช่งมันเลยสวดเลยแล้ว เอาแรงๆเจ๊
ป้ากระโดดด้วยกระโดดด้วยเวลาขับ
ไม่ต้องมาเรียกกูอย่างนี้แล้วพี่โนดกูเป็นตำรวจเยอะเลยมาบ้านกูอะ
วันทามาลีพา
ออกตรวจแล้วมาแวะที่บ้านอะ
วันทามาเรียวันทา
อุ้ยยิ้ม ขึ้นรถ อุ้ยระวังระวังระวัง
หมอยังไม่ได้แปดนาทีเลย อีกกี่นาที
หกนาทีครึ่ง
ค่ะ วันนี้นะคะเรามาช่วยคนที่วัดเอ่อเรื่องที่โดนร้องเรียนที่วัด
ไปเหรอ
ชัยเป่าวัดชัยป่าวะชัดป่าหวายนะคะ
ไปหนูไม่ต้อง
ไปไป
ไป
เปิดไม่ได้ค่ะ สวัสดีค่ะไว้เจอกันไว้เจอกัน
เอา
ดีกันแล้วเหรอ
ป้าเมื่อกี้ด่าผมแม่มาดีด่าผมมา
ไม่ได้ด่าคุณเลย
โอ้ยโอ้ยตายหาด่ากันชัดๆเออ
แอบยิ้มด้วยนะเห็นนะ เห็นนะว่าแอบยิ้มอ่ะ
ป้ารัตนา
จ๋า
อยู่นี่มีความสุขไหมครับ
นี่เห็นสองคนแล้วชื่นใจจังเลยอ่ะ
เหรอ ที่นี่ง่วงยัง
ไม่ง่วงยังไม่ง่วง
แต่ว่าป้ารัตนาเนี่ยเป็นคนที่ แข็งแรงมากอ่ะ
จ้า
วันนั้นน่ะ เอฟ ซี แกเนี่ยไปลงเรือ ทุกคนเมารถมีป้าคนเดียวไม่เมา
เออ
กับหนู
โอ้
ใช่ไหม
ป้ากับกับหนูนะกับหนูนะ
ใช่เนาะ
แล้ว
ดีมากเลยนะ
แล้วพอเดินทางแต่ละครั้งนะแกนั่ง เขาหลับแกไม่หลับอ่ะ
ไม่หลับ
เออ
ป้าตาแข็งมากอ่ะแบบแข็งแรงมากอ่ะ
จ้า
นั่งเครื่องบินบ้างไหม
ป้าเคยนั่งเครื่องบินไหม
เครื่องบินเหรอไม่เคยเลยนะ
อยากนั่งไหม
อยากนั่งไหม
จะพาไปเหรอ
ใช่ไปเชียงใหม่บ้านหนูไปไหม
ไป <laughs> จ้า
นั่งเครื่องนะ อยากนั่งเครื่องเหรอ
แล้วป้ามีความสุขใช่ปะหรือเปล่าอยู่เนี่ย
โอ้ยนี่เห็นแล้วอย่างนี้นะชื่นใจจริงๆจะสวดให้เยอะๆนะ
เรารักป้านะ จะดูแลป้าเองนะ
จ้า
นี่ชื่นใจมากเลยนะ
อืม จะกินข้าวอิ่มแล้วใช่ไหม
อิ่มค่ะ
อืมป้าบอกเลยนะครับว่าป้าอยู่เนี่ยป้ามีความสุขคือถ้าไม่แกล้งแกนะสมองแกก็จะอยู่พันนั้นแหละแต่พอแกล้งแกแล้วอ่ะแกก็จะพัฒนามันก็จะกระตุ้นแล้วก็จะเห็นคำพูดใหม่ๆของแกครับแต่ความจริงแล้วแกคนน่ารัก
ไม่กระตุ้น
พี่ก็น่ารักนะพูดจาไพเราะ
อ่ะป้าพูดหน่อยฝากกดแชร์หน่อยฝากกดแชร์
ฝากกดแชร์
ฝากกดไลค์
<laughs> กดไลค์
กับตะไคร้
ซับตะไคร้
กดติดตามด้วย
กดติดตามด้วย
เอฟ ซี ป้ารัตนา
เอฟ ซี ป้ารัตนา
ในหมอปลาแฟมิลี่
ในหมอปะ <laughs> แฟมิลี่
แฟมิลี่ เอ๊ะ
พอดี